ใช่ครับยังไม่เคยมีเพราะว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้น ก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญเพราะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินที่ใหญ่ที่สุดเพราะรัฐบาลจะต้องขออนุมัติ งบประมาณซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
อืม
ไปใช้ในการบริหารประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลไม่ผ่านก็ถือว่ารัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็จะต้องลาออกอย่างเดียวนะครับถ้าไม่ผ่านนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็อยู่ได้ด้วยเสียงข้างมากนะครับ
อืม
เมื่อรัฐบาลมีเสียงข้างมากก็ผ่านทุกครั้งครับ
ค่ะ
ก็ทีนี้ก็อยู่ที่ฝ่ายค้านนะครับก็ ฝ่ายค้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะปกติก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าโดยกระบวนการเนี่ยที่ไม่เห็นด้วยแต่ว่าฝ่ายค้านก็ต้องรับผิดชอบ ในฐานะพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยเป็นกฎหมาย นะฮะที่ต้องมีอะครับคือไม่มีไม่ได้ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วก็ต้องมีกฎหมายแต่ว่าส่วนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็หลังจากมาดูกันแล้วในชั้นกรรมาธิการก็จะไปพิจารณากันในวาระสามว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในวาระ
ค่ะ
รับหลักการเนี่ย คือหลักการมันต้องมีกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณ ก็ฝ่ายค้านส่วนใหญ่ก็ที่ผ่านมาก็อาจจะ งดออกเสียงนะครับ
อืมค่ะงดออกเสียง
งดออกเสียงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อเรามาดูคะแนน ของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
คะแนนผ่านหรือไม่ผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีเนี่ย เป็นคะแนนได้ใช้เสียงข้างมากนะครับ
ค่ะ
เพราะในขณะนี้ฝ่ายรัฐบาลก็มีเสียงข้างมากอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมก็ยังมั่นใจว่ารัฐบาลก็ จะผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในวาระที่หนึ่งได้นะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เมื่อฝ่ายค้าน ได้ออกมาขู่ว่าจะมีการคว่ำตั้งแต่ วาระหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า
ค่ะ
ก็มันก็จะเป็นการเมืองมากเกินไปอะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เป็นสิทธิของฝ่ายค้านครับ
ค่ะ
ฝ่ายรัฐบาลเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำความเข้าใจ ในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับให้เห็นพ้องต้องกันนะครับ
ค่ะ
ถึงความจำเป็นที่จะต้อง ใช้งบประมาณประจำปีตลอดถึงการ ขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศ ซึ่งก็มองคนละมุมนะฝ่ายค้านก็มองว่าไม่สำเร็จใน3
ค่ะ
ปีที่ผ่านมา
อืม
ฝ่ายรัฐบาลเราก็มองว่า เราใช้ประมาณมา3 ปีก็ประคับประคอง สถานการณ์โดยเฉพาะโรคอุบัติใหม่วันนี้ก็ได้รับคำชม
ค่ะ
จาก องค์การอนามัยโลกนะครับว่าประเทศไทยก็บริหารจัดการเรื่องโควิดได้ดี
ค่ะ
หรือเรื่องการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ก็แน่นอนทั่วโลกก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะว่ากระทบกับโรคระบาดโควิด ก็ต้องเยียวยาต้องดูแล กับกลุ่มอาชีพต่างๆกลุ่ม ด้อยโอกาสต่างๆเนี่ยนะครับก็ฝ่ายค้านก็มีอยู่ในแผนงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ที่ชัดเจนและที่สำคัญก็คือฝ่ายค้านได้ มีฝ่ายรัฐบาลนะครับได้มีนโยบายเรื่องประกันรายได้ให้กับเกษตรกร
อืมค่ะ
ที่ก็ใช้เงินไปหลายหมื่นล้านสำหรับโครงการนี้
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องนี้ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นผลงาน
ค่ะ
และวันนี้ผลงานก็ออกมาแล้วก็คือทำให้การส่งออกสูงถึง40%ส่วนใหญ่ก็มาจากการส่งออก